สวัสดีครับลูกๆนักเรียนป สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ กับคุณครูวิชิตนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะครับ เมื่อกำหนดให้หนึ่งรูปแทนสองหน่วยนะครับ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมที่จะเรียนกันแล้ว เราไป เรียนรู้กันเลยนะครับ คุณครูมีสถานการณ์ปัญหาให้ครับลูกๆนักเรียนครับ คุณครูวิชิตนั่งนับรถชนิดต่างๆที่วิ่งผ่านโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ได้รถเป็นดังนี้ครับ รถนั่งส่วนบุคคล ก็คือรถที่นั่งคนเดียวนี่แหละนะครับ กับพี่กับน้องกับญาตินี่แหละสิบสี่คัน รถตู้เก้าคัน รถจักรยานยนต์นะครับ ยี่สิบคัน รถจักรยานห้าคัน รถโดยสารสิบคันครับ ได้รถดังนี้แล้ว ทีนี้เราจะเอาไปเขียนเป็นแผนภูมิให้ดูง่ายๆนะครับว่าเมื่อกำหนดหนึ่งรูปแทนสองหน่วยจะเขียนได้ว่ายังไงนะครับ ลำดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะกำหนดหนึ่งรูปเท่ากับสองหน่วย โดยในที่นี้ คุณครูจะกำหนดสีฟ้าๆตรงนี้รูปวงกลมสีฟ้าแทนรูปรถแทนนะครับ จะได้วาดง่ายนะครับหนึ่งวงกลมเท่ากับรถยนต์สองคันนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องรู้ก่อนว่า ถ้ารถยนต์สิบสี่คันเราจะวาดกี่วงกลม ในเมื่อ เราใช้หนึ่งรูปแทนสองหน่วยก็ต้องเอาสองไปหารครับนักเรียน เห็นไหมครับบนภาพหน้าจอ สิบสี่หารสองได้เจ็ด แสดงว่าจะต้องวาดกี่รูป เจ็ดรูปนะครับ เก้าหารสองได้สี่แต่เศษหนึ่งนะ สอง สี่เป็นแปดบวกหนึ่งถึงจะเป็นเก้าถ้าเศษหนึ่งจะวาดยังไงเดี๋ยวรู้นะครับ ยี่สิบหารสองได้สิบ ห้าหารสองได้สอง สอง สอง สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าเศษหนึ่งอีกแล้วครับ สิบหารสองได้ห้าก็คือห้ารูปเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ที่เศษหนึ่งจะวาดยังไง เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกมีตารางครับ เราต้องรู้ก่อนว่ารถยนต์แต่ละ ประเภทแต่ละชนิดนะครับมีกี่คัน รถส่วนบุคคลสิบสี่คัน รถตู้เก้าคัน รถจักรยานยนต์ยี่สิบคัน รถจักรยานห้าคัน และสุดท้ายข้างหลังครูวิชิต รถโดยสารสิบคันนะครับทีนี้เรากำหนด หนึ่งวงกลมเท่ากับสองคัน ถ้ารถสิบสี่คันเมื่อกี้เราหารแล้วได้เจ็ดเราก็วาดวงกลมไปเจ็ดรูปเห็นไหมล่ะครับ ถ้ารถเก้าคันวาดยังไงเมื่อกี้มีเศษด้วยนะ รถเก้าคันก็คือเก้าหารสองได้สี่ ก็วาดวงกลมสี่รูป แต่ว่าในเมื่อหนึ่งวงกลมมันได้สองคันถ้าหนึ่งคันก็วาดวงกลมแค่ครึ่งเดียวเห็นไหมครับ ก็เลยกลายเป็นสี่รูปกับอีกครึ่งหนึ่ง ง่ายไหมล่ะครับ ถ้ารถยนต์ รถขออภัยครับรถจักรยานยนต์ยี่สิบคันก็วาดสิบวงกลม ถ้าห้าคันมีเศษอีกแล้ว เอาห้าไปหารสอง สอง สอง สี่ก็วาดวงกลม สองรูป อีกคันหนึ่ง ที่มันเศษก็วาดแค่ครึ่งวงกลมเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับทีนี้รถโดยสารสิบคัน จะวาดยังไง ก็วาดรูปวงกลมห้ารูปไงล่ะครับ ง่ายไหมล่ะครับ หนึ่งรูปเท่ากับสองหน่วย ถ้าครึ่งรูปก็เท่ากับหนึ่งหน่วยนะ ง่ายไหมล่ะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันนะครับ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าข้อมูลชุดเดียวกันนะครับเราสามารถเขียนแผนภูมิรูปภาพได้โดยข้อกำหนดที่แตกต่างกันครับแล้วแต่ความเหมาะสมของจำนวนและก็ข้อมูลนั้นๆนะครับซึ่งจำนวนรูปภาพที่เขียนในแผนภูมิรูปภาพขึ้นอยู่กับข้อกำหนดนะครับเช่นเมื่อกี้ครูกำหนดว่าให้หนึ่งวงกลมแทน อะไรครับ รถสองคันก็คือหนึ่งรูปแทนสองหน่วยนั่นเองนะครับ เรามาดูกิจกรรมวันนี้นะครับ คุณครูให้เราทำกิจกรรมวันที่สิบสี่กันยาหกสี่ครับ นะครับคุณครูมีปลาอยู่ข้างบน จำนวนที่แตกต่างกันนะครับเช่นปลานิลสิบตัวนะครับ ปลาดุกสิบสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้นักเรียน เอาปลามาวาด โดยใช้อัตราส่วนในการวาดก็คือหนึ่งรูปแทน สองหน่วย หรือปลาหนึ่งรูปแทนปลา สองตัวก็ได้นะครับนักเรียนลองวาดดูนะครับใครทำเสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้ขึ้นไลน์กลุ่มนะครับให้คุณครูวิชิตได้ตรวจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย